นี่ครับ ขาดไม่ได้ครับ มือหนึ่งบ้านดิน มือหนึ่งบ้านดินครับ ตอนนี้กำลังไล่ปาดแล้วครับ อันนี้บ้านดินหนึ่งนะครับ งานขี้เกียจเริ่มมาแล้วครับ <laughs> เริ่มขี้เกียจทำความสะอาดแล้วนะครับ โอเคโละ แล้วก็ขยายพื้นที่ใหม่ครับ อันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่า <laughs> มันรั่วอยู่ครับ โอเค สำหรับใครที่ติดตามเรื่อยๆจะรู้นะครับว่า อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้เป็นบ้านดินหลังที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้มาดูครับ 3 ปี นี่ 3 ปีนะครับ ไม่ได้ฉาบครับผม แล้วก็ยังคงสภาพปกตินะครับ นี่ครับ ขนาดว่าผ่านไป 3 ปีแล้วนะครับ ก็ไม่มีผลนะครับ เพราะว่า ต้องบอกก่อนนะครับ รูปแบบการทำหลังคาชนิดนี้นะครับ หลังคาทรงปั้นหยานะครับ โอ้โห ฝนไม่มีเฉียดเลยครับผม ตัวกำแพงบ้านดินเนี่ย จบทุกอย่างครับผม เพราะว่ามันไม่มีการสาดเข้ามานะครับ ถึงจะมีการสาดก็อาจจะเล็กน้อย ไม่มีผลนะครับ แต่ทีนี้เราก็ อันนี้มาปรับพื้นที่ใหม่นะครับ เพราะว่าตรงนี้อยากจะใช้เป็นตัวน้ำยาร็อคซอยล์ทำดินให้เป็นหินนะครับ เนื่องจากเราทดลองมาหลายๆรูปแบบแล้ว เราเลยมาทำกับพื้นดิน ซึ่งในร้านกาแฟเราทำไปแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาทำภายนอก ก็ เป็นภายนอก ที่จะโดนแดดโดนฝนนะครับ แล้วก็เราก็มารอรับชมนะ อันนี้ก็จะใช้เป็นการ ตบดินลงไปด้วยนะครับ พอตบดินเสร็จเกลี่ยให้เสมอ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้น้ำยาร็อคซอยล์พ่นครับผม ทำบ้านดินนะครับ ใหญ่ต้องใช้แต่ดินนะครับ นี่ ดูบ้านเรา <laughs> เดี๋ยว นี่ครับ ร็อคซอยล์ ทำดินให้เป็นหินครับผม อัดให้ชุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาปั่น